สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของเงาสกลินกันเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวเว็บไซต์ Free Robux กันอีกแล้วครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการทำงานของเว็บไซต์ Free Robux เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งแล้วกันนะครับผมที่ได้ทำการเอา ไอ ดี ของผู้เล่นของใน Roblox เนี่ยทำการแฮ็กไปแล้วก็เอาไปทำการพิมพ์แชทนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ที่แปลกเป็นการทำงานที่แปลกเพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นเว็บไซต์ไหนเขาใช้งานใช้หรือว่าทำอะไรกันอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทางด้านของตัวเว็บไซต์นี้นั้นเป็นยังไงและทำงานยังไงนะครับผมแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอรบกวนที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะตอนนี้ช่องเราใกล้ครบ สองแสน ผู้ติดตามแล้วฝากไว้กันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ยังมีผู้ชมอีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณ
โอเคครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมผมจะมาพูดถึงทางด้านของตัวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า อาร์ บี เอ็กซ์ Blue นั่นเองนะครับผมซึ่งทางด้านของตัวเว็บไซต์เนี่ยมันมีประเด็นมาสักพักแล้วแหละนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูใน feed YouTube เลยว่ามันมีประเด็นอะไรยังไงนะครับโอเคครับผมนะเราเข้ามาหน้า feed YouTube ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางด้านของตัว อาร์ บี เอ็กซ์ Blue ที่ผมได้พูดถึงเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายเลยเพราะว่าทางด้านของตัวเว็บไซต์ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue เนี่ยมันได้ทำการเอาทางด้านของตัว Roblox ของคนอื่นๆเนี่ยมาทำการแฮ็กครับแล้วก็เอาไปพิมพ์แชทเพียบเลยนี่นี่ผมจะให้ดูนะครับผมนี่นี่เห็นปะอันนี้จะเป็นเหมือนคนที่โดนแฮ็กที่ทางด้านของตัว channel นี้เอามาให้ดูนะครับผมซึ่งทางด้านของตัวอันนี้นะครับผมนะว่าเออเนี่ยเขาได้ทำการบอกว่าเอ้ยเนี่ยโอ้ย oh my god ฉันเพิ่งได้ Robux มาจากเว็บไซต์ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue นู่นนี่นั่น step นี้เลยครับซึ่งผมพูดตามตรงแล้วว่าผมไม่ค่อยได้เห็นวิธีการทำอะไรแบบนี้กันสักเท่าไหร่นะครับผมเห็นปะแล้ววิธีการที่ทางด้านของตัวไอเว็บไซต์ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue เนี่ยมันทำนั่นก็คือการที่เอ่อเอาผู้เล่นของตัวผู้เล่นคนนั้นนะครับผมนะมาทำการสร้างกลุ่มครับก็คือเอามาทำการสร้างกลุ่มนะซึ่งมันก็เอามาพิมพ์เหมือนอารมณ์ประมาณนี้มันไม่ได้พิมพ์แบบเหมือนให้เห็นคนคนเดียวคือเหมือนแบบพิมพ์รวบให้เห็นทีเดียวนะครับผมซึ่งในเนี้ยหลายๆคนนะเขาก็ได้พบเจอว่าไอ้ทางด้านของตัวไอ้เว็บไซต์ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue เนี่ยมันทำการอันนี้นะนี่นี่นี่ป่ะมันทำการเหมือนแบบ ไอ ดี แล้วก็เอามาทำการพิมพ์แชทนู่นนี่นั่นเห็นป่ะในเนี้ยมันจะทำงานเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสร้างแชทกลุ่มนะครับผมทุกคนลองสังเกตเห็นป่ะอันเนี้ยมันจะมีกลุ่มมากกว่าสี่คนอันนี้นะเห็นป่ะแล้วเขาก็จะพิมพ์ว่า oh my god ฉันเพิ่งจะได้ Robux มาจากเว็บไซต์ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue pattern เดียวกันเลยครับทุกอย่างคือ pattern เดียวกันเลยนะซึ่งพอพูดกันตามตรงพอผมลองได้เข้ามาในเว็บไซต์ของ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาให้ทุกคนดูนะครับผมหน้าเว็บไซต์เป็นยังไงโอเคเพื่อความปลอดภัยนะครับผมผมจะทำการล็อกอินผ่าน Incognito Mode นะครับผมนะก็คือโหมดไม่ระบุตัวตนนั่นเองนะก็จะไม่มีข้อมูลคุกกี้หรือว่าอะไรใดๆก็ตามถ้าเกิดใครที่กลัวว่ามีใครส่งเว็บอะไรแปลกๆมาแล้วกลัวจะโดนแฮ็กนะครับผมก็คืออันดับแรกเลยคือพูดกันตามตรงว่าอย่าไปเข้าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องการจะรู้จริงๆว่ามันคือเว็บอะไรก็ใช้ทางด้านของตัว Incognito Mode นะครับผมนะและเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าเว็บไซต์ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue มันเป็นยังไงนะครับผมนี่เลย เป็นหน้าเช็ค DDoS นะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนเว็บไซต์เข้าสู่เว็บ blockfarm dot net ครับอ่ะซึ่งผมได้ไปนั่งดูมาแล้วแหละว่าไอ้เว็บไซต์ blockfarm dot net เนี่ยมันเป็นยังไงนะอ่ะเขาก็บอกว่า blockfarm เนี่ยจะไม่ขอรหัสผ่านของคุณนะอ่ะสมมติว่าผมจะใส่ชื่อมั่วๆไปเลยแล้วกันอ่ะมานี่เลย นี่คือสิ่งที่ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue เป็นครับ เห็นปะมันก็เหมือนกับเว็บไซต์ที่เราเคยทำคลิปอื่นๆไปนะ ว่าแบบ เอ้ย join Discord Subscribe YouTube Follow TikTok Big Robux Easy Robux นู่นนี่นั่นบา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 เพียบไปเลยครับ เห็นปะซึ่งเราดูภายนอกอ่ะมันก็จะเหมือนว่า เอ้ย มันจะเหมือนกับเว็บไซต์ปกติทั่วไปนี่ แต่หารู้ไหมครับไอ้เว็บไซต์แบบนี้มันมีความอันตรายของมันอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดมันอยากจะได้ยอดคนเข้าจริงๆทำไมมันต้องถึงขั้นที่ว่าไปแฮ็กทางด้านของตัว ไอ ดี username ของ Roblox เอ้ยของ Roblox ของผู้เล่น Roblox คนอื่นๆเนี่ยมาทำแบบนี้ล่ะ มันผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะ แล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีแค่คนเดียวที่โดนนะ คือมันมีคนเป็นแบบเป็นหลักสิบหลักร้อยเลยครับ ทุกคนลองดูเดี๋ยวลองดูเข้าไว้หน้า search ดูดิเห็นป่ะ ทุกคนผมจะลองเลื่อนออกไปให้ทุกคนให้ดูได้เห็นง่ายๆนะเห็นป่ะบางคนก็จะมีแบบ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue Review เห็นป่ะ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue is a scam เห็นป่ะ อาร์ บี เอ็กซ์ Blue is a scam they hack my account เห็นป่ะอันนี้คือคนที่โดน hack account ไปเลยนะ อันนี้คือเป็นของคนที่โดนไปเองเลยนะครับผมซึ่งการทำงานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยก็แค่เอา ไอ ดี Roblox ไปแล้วก็พิมพ์แชทสร้างกลุ่มเหมือนเดิมอะครับมันก็ทำอยู่pattern เดิมๆนะซึ่งผมก็จะบอกกันตามตรงเลยนะครับผมว่าสำหรับใครที่โดนทางด้านของตัว อาร์ บี เอ็กซ์ Blue Hack ไปเนี่ยระดับแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำนะ ถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ใน Account อยู่ก็ทำการเปลี่ยน password ซะนะครับผมใส่ สอง ชั้นนะครับก็คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอันตรายนะก็คือเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าเมลอะเวลาทุกคนเติมพวกแบบร้าน Robux อะไรมาอย่างเงี้ยเมลอะต้องปรับเป็นเมลเขียวนะครับผมนี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไอ้นี่ผิดที่นี่นะครับผมนะเนี่ยหน้าเนี้ยให้เมลทุกคนทำเมลเป็นเมลเขียวไว้นะครับผมเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับผมก็คือแบบถ้าเกิดคือตอนนี้ผมต้องเล่าให้ฟังว่า Roblox เนี่ยมันได้ทำการเพิ่มระบบเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า ถ้าเกิดสมมติว่าคุณล็อกอินต่างที่มันก็จะขอ สอง ชั้นครับต่อต่อให้คุณจะไม่ได้เปิดให้มันเปิด สอง ชั้นตรงนี้ไว้นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยต่อให้คุณไม่ได้เปิดไว้มันก็จะขอ สอง ชั้นคุณอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นการล็อกอินต่างที่นั่นเองนะครับผมนะก็คือ Roblox มันก็มีความปลอดภัยของมันในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นไปได้เนี่ยเราจะมาโทษ Roblox อย่างเดียวไม่ได้หรอกครับว่าเอ้ยทำไม Roblox มันทำแพลตฟอร์มไม่แฮกง่ายวางว่าอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็อยากจะพูดกันตามตรงเลยว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับทางด้านของตัวผู้เล่นด้วยนะครับผมว่าไม่ใช่ว่าจะไปโทษกับฝั่ง Roblox อย่างเดียวว่าทำไม Roblox มันทำอย่างนู้นอย่างนี้ ผู้เล่นก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้แพลตฟอร์มของตัวเองด้วยนะครับผมนะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์โดนแฮกกันอย่างง่ายๆเลยนะครับผมนะประมาณนี้ละกันนะครับผมผมก็ไม่รู้แล้วแหละว่าจะต้องเอามาพูดอะไรให้มันเป็นประเด็นกันอีกนะก็คือถ้าเกิดใครที่เห็นทางด้านของตัวเว็บไซต์อะไรต่างๆ ที่ส่งแชทมาหาคุณแบบนี้ หรือทำอะไรที่มันเป็น pattern แบบนี้ หรือจะเป็นทางด้านของตัวใน Roblox แชทในเกมที่แบบจะพิมพ์ว่าเอ้ยฉันได้ Robux มาเยอะมากจากเว็บไซต์นี้นี้เป็นไปได้อย่าไปเข้าครับ มันเป็นข้อความที่เอาไว้หลอกสำหรับคนที่แบบมันหิวเงิน Robux หรือมันอะไรอย่างนี้กันจริงๆนะครับผมก็เป็นไปได้คืออย่าได้หลงเชื่อ กับข้อความอะไรใดๆก็ตามจากคนในอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็คือมันก็เหมือนเหมือนกับคลิปวิดีโอทั่วๆไปแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเคสที่ค่อนข้างจะอันตรายกว่าเพราะว่ามันมีการสร้างกลุ่มแชทแล้วมันอย่างนี้ด้วยนะครับผมในกรณีที่เกิดสมมติว่าคนที่โดนเข้าไปสร้างในกลุ่มแชทแล้วเขาไม่รู้ว่าเพื่อนเขาโดนแฮ็กก็เข้าเข้าไปเนี่ยก็ซวยนะครับประมาณนั้นละกันนะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัวคลิปวิดีโอวันนี้นะสั้นๆง่ายๆประมาณนี้เลยละกันก็ทุกคนถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมทำการอัปโหลดนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับก่อนจะไปนะผมขอ เรียนคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องนะครับผมรบกวนที่จะกดติดตามด้วยนะครับผมนะผมอยากจะ สองแสน subscribe มากๆเลยซึ่งผมมีเป้าหมายว่าปีนี้ผมจะทำให้ได้ สองแสน subscribe ถ้าเกิดใครที่ถูกใจหรือชอบคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับผมรบกวนที่จะแชร์ให้เพื่อนๆดูกันได้ด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามารับชมและรับชมถึงตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ